เป็นปายได้พี่นายนเดะเป็นปายได้พี่นายนเดะน่า,า,า,นาจ,จะใช่เฮาล่างไหมน่าจะใช่เฮาล่างเหมเจียนด้วยเฮาตาเบเจียนด้วยเฮาตาเบบแบนี่ก็ได้ดิลุเลียเร่บบนี่ก็ได้ดิลุเลียเร่ที่ดีโอตะขาเร่ที่ดีโอตะขาเร่ ทำที <laughs> <laughs> ่ดีอยู่ตะคายได้หลบทำที่ดีอยู่ตะคายได้หลบกี่คนบนเยว่เลยกี่คนบนเยว่เลยพามาขอลาดิพามาขอลาดิมาลาดิมาลาดิพามา2คนนายเอาขอลาดิพามา2คนนายเอาขอลาดิ พรุ่งนี้พอเพ่มมานะามแพนตัง้งไงยิงขอลานหอพรุ่งนี้พอพ่มมานะามแพนตัง้งไงยิงขอลานอ